พระคาถาแก้วสารพัดนึก สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังครูบาอาจารย์ท่านว่าบุคคลใดเนี่ยได้ภาวนานะครับในขณะภาวนาเนี่ยใจเนี่ยนึกถึงพระพุทธที่เราเคารพนับถือหรือว่าพระประธานที่บ้านนะครับทำแบบนี้เป็นประจำครูบาอาจารย์ท่านว่าวันใดที่นึกเห็นคำว่านึกเห็นในที่นี้ไม่เหมือนกับเรานั่งสมาธิเห็นนะ การที่เรานั่งสมาธิเห็นนั้นเป็นภาพอุคหนิมิตนะหรือว่าเป็นภาพ ที่ปรากฏขึ้นในขณะนั่งสมาธิอันนั้นก็ค่อนข้างจะทำได้ยากสำหรับบางคนแต่การที่นึกเห็นหรือเราเรียกว่ามโนนะการนึกเห็นอันนี้ทำได้ง่ายกว่าทางวิชาเปรียบได้เหมือนกับการทรงกสิณการทรงกสิณก็คือการมองภาพพระแล้วก็จำเอาไว้นะครับหลักการนี้ทำไม่ได้ยากจนเกินไปถ้าท่านผู้ชมเคยนั่งเรียนอยู่นั่งทำงานอยู่แล้วใจเรานึกไปถึงพ่อถึงแม่ถึงแฟนถึงคนรัก นะครับโดยที่เขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงหน้าเรา หลักการเดียวกันเลยคือการนึกเห็นในการนึกเห็นนี้นะครับครูบาอาจารย์ท่านว่า เมื่อไรที่เราภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ใจเรานึกเห็นเป็นพระพุทธปรากฏอยู่เบื้องหน้าเรานะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นพระประธานหรือพระพุทธรูปที่เราชอบกันแล้วกันหลวงพ่อโตหลวงพ่อพระธนัญเชิงหลวงพ่อเอ่อ วัดไตรมิตรก็ตามใจเราปรากฏว่าเมื่อเรานึกเห็นเสร็จปุ๊บครูบาอาจารย์ท่านว่า ถ้าใช้ในทางเวทมนต์พระคาถาก็ให้นึกอธิษฐานขอพรเอาเถิดจะได้ดังใจหมายทางสมาธิเรียกว่าเป็นการทรงฌานชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเองการทรงฌานชนิดนี้ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อธิคำอธิษฐานนั้นขอพรได้สำเร็จดังใจหมายอย่างหนึ่งครับนะเพราะฉะนั้นเอง ครูบาอาจารย์ยังบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำเราจะได้เขาเรียกว่าถ้าเป็นคะแนนก็คือได้แต้มสองต่อ ต่อที่หนึ่งคือเป็นพุทธานุสติการนึกเห็นพระพุทธนะครับส่วนที่สองก็คือการฝึกสมาธิเท่ากับเราได้ ทำสมาธิไปในตัวเป็นการภาวนา ครูบาอาจารย์ท่านว่าการภาวนานั้นเป็นบุญสูงสุดเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราเนี่ยประกอบกับทานศีลภาวนาแล้วก็ สมาธินะครับทานศีลสมาธิปัญญาเอาใหม่ทานศีลสมาธิปัญญานะครับก็จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยพัฒนาจิตนะครับนำไปสู่ความดีงามนะครับถ้าเกิดว่ามีเหตุนะครับเกิดต้องหมดลมหายใจไปคุณก็ไปสวรรค์แน่ๆนะครับไม่มีสิทธิ์ได้ตกนรกอย่างแน่นอนลองทำดูครับ